ไงนะ water bank ที่เขาพูดกันว่าว่าจะทำ water
คุณพจน์อย่าลืมเปิดไมค์ก่อนครับ
โอเคครับ ผมเปิดไมค์ให้ทุกคนยกเว้นผมเลยนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ วันนี้ผมกับคุณณัฐนนท์นะฮะนั่งอยู่ที่ บ้านนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับ
อืม
คุณพุทธิพงษ์ธัญพันธ์นะครับ หรือว่าคุณต่อ The Reporter ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ วันนี้คุณต่ออยู่ที่ไหนครับ คุณต่อทักทายคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ที่แถว
ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามจี
ซอยสุวพรไม่ใช่ซอย
ทู วี นะครับซึ่งเป็น พื้นที่เวทีปราศัยครั้งแรกของ
ซอยสุทธิพรแล้วก็กรุงเทพกรีฑาสี่แห่งเราทำไปแล้วนะครับ
ท่าน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับเป็นการปราศัยร่วมกับสกเขตมีนบุรีเขตบางกะปิเขตสะพานสูงเขตคลองจั่นนะครับ
ที่ บางคนนักวิชาการบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะต้องพัฒนาทำ
แล้วก็
water bank เนี่ย
ตอนนี้ทาง
ขอบคุณมากที่คิดว่า
คุณอัศวินขวัญเมืองก็ได้ขึ้นปราศัยอยู่บนเวทีนะฮะก็จะ
water bank มันสำคัญ แต่สิ่งที่ท่านบอกว่าสำคัญจะทำ
อยู่ ด้านหลังผมณตอนนี้นะฮะ
ในปี
นี่ครับบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคุณต่อมีคนมาร่วมงานปรา
ห้าห้าหกห้าหกหกอะไรเนี่ยอัศวินทำตั้งแต่ปี
บรรยากาศ
ศัยของคุณอัศวินขวัญเมืองเยอะมากน้อยแค่ไหนไหมฮะ
หกหนึ่ง วงเวียนบางเขนเมื่อก่อนใครผ่านตรงนั้นจะเห็นว่าน้ำท่วมครึ่งหน้าแข้งเลย
ครับตอนนี้บรรยากาศถือว่าคนค่อนข้างที่จะแน่นมากนะเพราะว่าตัวผมมาเนี่ยมาถึงมาตั้งแต่ประมาณประมาณ
ฝนตกนิดเดียวก็ท่วมหน่อยเดียวก็ท่วม แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ท่วมแล้วตั้งแต่วัดพระศรีมหาธาตุถึงวงเวียนบางเขนถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
สี่โมงเย็น ครึ่งนะสี่โมงครึ่งประมาณบ่ายสี่ครึ่งนะ ก็จะเห็นได้ว่าคนเนี่ยเริ่มมาพื้นที่
ถ้าท่านผ่านไปเดี๋ยวนี้ยังไงก็ไม่ท่วม
สนาม จี ทูวีอ่าลาดอุทิศ
เพราะเราทำไปแล้ว water bank
เขตแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีนะครับประมาณ
ตรงนี้ก็บอกพี่น้องประชาชน
ก็ครึ่งสนามแล้วตั้งแต่ตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะฮะ
ไอ อีกเรื่องหนึ่งคลองอื่นๆเนี่ยเราทำหลายคลองคลอง
แต่ด้วยความ ไม่แน่ใจด้วยว่าอากาศร้อนหรือเปล่าทำให้
คลองหลอดเนี่ย คลองหลอดท่านเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ขายของคนปลูกบ้านรับ
มี มีกลุ่มมวลชนทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะฮะจน
เราเข้าไปในคลองอ่ะพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหลังคาเรือนผมจำได้
รู้ รู้สึกได้ว่าคนเนี่ยมันเริ่มเต็มประมาณหกโมงเย็นหลังจากช่วงที่
ผมก็เลยพยายามไปทำความเข้าใจกับเขา
กลุ่มชุมชนที่เป็นมุสลิมในในบริเวณนี้ครับได้ทำการ
ไม่ได้ขับขับไล่สายส่งนะก็ไปขอร้องบอกพี่น้องเอ้ยช่วยกัน
ละหมาดในช่วงเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เลย
ตรงนี้มันเป็นคูเมืองชั้นในซึ่ง
เริ่มมีกลุ่มคนทยอยกันเข้ามาณพื้นที่
เอ่อ รัชเกล้ารัชกาลที่หนึ่งย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี
สนามจีทู วีนี้ครับ
อืมก็คาดว่าน่าจะหลายร้อยคนนะครับวันนี้ที่ที่สนามที่มีนบุรีใช่ไหมฮะ
ข้ามลงมา วัดพระแก้วนั้นเป็นวังหลวง สนามหลวงเนี่ยเป็นวังหน้าแล้วก็มี
ประมาณด้วยสายตาผมคาดว่าน่าจะเกินสี่ร้อยฮะ
คูกำแพงพระนครเป็นที่กั้น
น่าจะสี่ถึงห้าร้อยคนได้ใช่ไหมฮะ
ผมก็ทำความเข้าใจใช้เวลาเจ็ดเดือนนะครับกว่า
ใช่ครับประมาณ
โอเควันนี้ก็
จะทำความเข้าใจ
นี้ครับ
เป็นโค้งสุดท้ายของเวทีแล้วด้วยคุณอัศวินมาถือเป็นผู้สมัครคนแรกๆกันที่เปิดเวทีปราศัยหลังจากที่
กับพี่น้องประชาชนย้ายออก ย้ายออกไป จนกระทั่งเดี๋ยวนี้สวยงามนะท่านดูดิสวยไหม
ลงรับสมัครเลือกตั้งนะคุณต่อบรรยากาศวันนี้สื่อมวลชนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนฮะ
ตั้งแต่ กอง ตั้งแต่ตรงสะพาน ผ่านผ่านพิภพลีลาตรงนั้นน่ะ
สื่อมวลชนเนี่ยถือว่ามา
ตรงหน้าโรงแรมนะโกสินทร์นะไป
ผมไม่แน่ใจว่าว่ามันเยอะหรือน้อยแต่ผมคิดว่า
ลง เจ้าพระยาที่
ประมาณ
โรงเรียนราชินีล่างตรงนั้นเราก็ทำไปแล้วคลององอ่างเมื่อก่อนที่เขาเรียกสะพานเหล็ก
สามถึงสี่ สำนักสื่อนะฮะที่ที่ที่มาตั้งกล้องทำข่าวในวันนี้นะฮะ
เราก็
โดย
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ
คุยกับพี่น้องคือคือผมบอกพี่น้องประชาชนอย่างว่า
พื้นที่อยู่ไกลด้วยนะฮะ
อ่า
เรา
ใช่เพราะอาจจะเป็นเพราะพื้นที่มันอยู่ไกลไกลมากๆครับคิดว่า
คุยกันเรื่อง รัฐศาสตร์เราไม่ได้ใช้นิติศาสตร์ไม่ใช่บังคับใจว่าไม่ออกจะจับจะอะไรไม่ใช่
เอ่อ รถเกือบจะหลุดจากกรุงเทพไปแล้วตอนนี้
อืมแล้วในวันนี้ก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยใช่ไหมคุณต่อแล้วแล้วแล้วก็จะจบเวทีสักช่วงประมาณสองทุ่มใช่ไหมครับ
เราค่อยๆทำความเข้าใจพี่น้อง ช่วยกันนะทำในบ้านเมืองจะได้สวยงามต่างๆ ก็ประสบความสำเร็จ คลองช่องนนทรีก็สวยงามแล้วเห็นไหมคลองแสนแสบเราก็ต่อไป
ครับ
ฮะ
คลอง คลองผดุงกรุงเกษม
โอเคน่าจะจบประมาณช่วงสองทุ่มใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ที่เราทำคลององอ่างพี่น้องประชาชนชอบอกชอบใจสวยงามต่างๆ
เอ่อจาก จากที่ทราบมาในตอนแรกก็เห็นเห็นทางทีมงานบอกว่าประมาณสองทุ่มฮะแต่คิดว่าอาจจะ
ค้าขายได้ เนี่ยผมเพิ่งเปิด ตลาด ผดุงศิลป์
อาจจะเลยมานิดนึง
ผดุง คลองผดุงผดุงศิลป์อาร์ตมาร์เก็ต
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเวทีนี้เริ่มเลทมาครึ่งชั่วโมงครับเพราะอากาศร้อนด้วย
นอกจากเปิดทำการค้าขายริมคลอง
โอเค โอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณพุทธิพงษ์ธัญพันธ์มากครับที่รายงานเข้ามาจากที่เขตมีนบุรีนะครับ
ทัศนียภาพสวยงามเราปักต้นมงต้นไม้สวยหมด ว่างๆไปดูกันนะไปดู
พอดีรบ
ไปดูแล้วจะรักอัศวินขึ้นอีกเยอะ
ต้องรบกวนคุณพุทธิพงษ์แล้วก็พอดีเสียงเวทีมันดังนิดนึงคุณพุทธิพงษ์เลยเสียงเบาไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ที่รายงานบรรยากาศสดเข้ามาครับ
คลองผดุงกรุงเกษม เป็นเรือไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทย
ขอบคุณครับ
ครับผม
ใครเป็นคนทำอัศวินนี่แหละ
ครับผมคุณผู้ชมครับก็เป็นบรรยากาศที่เขตมีนบุรีนะครับคุณพุทธิพงษ์ธัญพันธ์ผู้สื่อข่าว Reporter ของเราอยู่ในพื้นที่นะฮะในงานปราศัยของคุณอัศวินขวัญเมืองนะครับเบอร์หก นะอดีต
เบอร์หก
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครวันนี้เปิดเวทีปราศัยประเดิมเลยนะหลังจากที่จับสลากได้หมายเลขของเมื่อวานนะคุณณัฐนนท์
<chuckles> ใช่ครับ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของผู้สมัครตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในช่วงเช้าเนาะคุณทศ สิบเจ็ด คนแรกนะครับ ที่สมัครเสร็จเขาก็จะมีลักษณะการหาเสียงแบบลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ขึ้นรถแห่ แต่อย่างที่คุณทศบอกครับ สำหรับเวทีปราศัยที่มีนบุรีในวันนี้ก็เป็นก้าวสำคัญของการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็คืออดีตผู้ว่านั่นเองครับ
อืมใช่แล้วครับผมคุณอัศวินเบอร์หกนี่มัดอกมั่นใจนะฮะแล้วเมื่อวานนี้เปิดใจกับ The Reporter ด้วยนะครับ แบบ
อืม
ยาวเลยนะฮะบอกว่าความตั้งใจในการที่จะเข้ามาเป็นผู้ว่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมีความตั้งใจเต็มร้อยที่จะมาสารงานต่อทำให้เสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนอื่นเข้ามาเนี่ย มีคนเป็นคนเก่งมีความสามารถกันหลายคนสำหรับผู้สมัครนะครับก็เขาเขาบอกอย่างนี้แต่ว่าแต่แต่ไม่มีใครที่เคยทำงานมามากเท่ากับคุณอัศวินงั้นถ้าคนอื่นเข้ามาเนี่ยต้องมานับหนึ่งใหม่แต่คุณอัศวินสามารถมานับหก
อืม
เจ็ด แปดไปได้เลยนี่เหมือนนับเหมือนตัวเลขนะฮะแล้วก็การได้เลขหกนี่ก็เหมือนกับว่าทำงานมาห้าปีนะฮะเป็น
อ๋อ อ๋อ เป็นต่อปีที่หกต่อไป
แบบว่า ได้เป็นปีที่หก
อ๋อ
ใช่หก เจ็ด แปดเก้า
<chuckles>
สิบต่อไปนะครับ
อืม
นะฮะแล้ววันนี้ยังมีความเคลื่อนไหวนะครับผมที่การรับสมัคร ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับตั้งแต่มาช่วงเช้าที่ผ่านมาคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าไม่ได้รับสมัครแค่วันเดียวนะครับมาเปิดเมื่อวานวันแรกแล้วก็จะรับสมัครถึงวันที่สี่เมษายนนี้โดยไม่เว้นวันหยุดราชการและจะรับสมัครตั้งแต่ช่วงเวลา
อืม
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันที่ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงนะครับจนถึงวินาทีนี้มีผู้มาสมัครตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนนะฮะ
ยี่สิบห้า ครับ
เอา ยี่สิบห้า แล้วนะฮะ
ยี่สิบห้า แล้วครับ
ยี่สิบห้า คนแล้วนะครับผมแล้วก็ มีหลายๆคนก็เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดนึงนะครับว่ามีใครบ้างนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่จับสลากไปนะครับสิบเจ็ดหมายเลขตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนาะ
ถูกต้อง
นี่นะฮะเบอร์หนึ่งครับ
ครับ
คุณวิโรจน์ลักษณะ
เบอร์หนึ่งนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับ จากพรรคก้าวไกลนะครับ หมายเลขสองเป็นพันโทหญิงธิตารังสิตพลมานิตกุลครับ หมายเลขสามนายสกลทีพัทยกุลนะครับ หมายเลขสี่ศาสตราจารย์อาใช่อิสระนะครับ
ผู้สมัครอิสระนะครับ
ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ หมายเลขสี่ ต่อไปหมายเลขห้าเป็นนายวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนาเป็นผู้สมัครอิสระเช่นกัน หมายเลขหกครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับ อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็สมัครอิสระครับ หมายเลขเจ็ดนางสาวรสนาโตศรีตระกูลผู้สมัครอิสระอดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพนะครับ หมายเลขแปดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระครับ หมายเลขเก้านางสาววัชรีวรรณศรี หมายเลขสิบดรสุภชัยตันติคม หมายเลขสิบเอ็ดนาวาตรีสิทธาธิวารีจากพรรคไทยสร้างไทย หมายเลขสิบสองดรประยูรครองยศนะครับ อ่า
ลั่นครับขอโทษ
ครับเป็น ผู้ <laughs> สมัครอิสระนะครับ มีลั่นนิดนึงนะ อ่า หมายเลขสิบสามครับ นายพิสารกิติยาวมานครับ หมายเลขสิบสี่นายธเนศวงศา หมายเลขสิบห้าพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาที หมายเลขสิบหกนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ และหมายเลขสิบเจ็ดนายอุเทนชาติพินโย นี่คือสิบเจ็ดคนแรกที่ <coughs> ขออภัยที่มาสมัครในเช้าวันแรกครับคุณทศ
ครับแล้วก็รวมถึงวินาทีนี้นะมียี่สิบห้าคนแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่สื่อมวลชนจับตามองคือคุณวรัญชัยโชคชนะนะครับซึ่งเคยลงสมัครตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาแล้วเจ็ดสมัยนะครับ แต่ไม่เคยได้รับเลือกตั้งเลยนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้คุณฐปณีบังเอิญไปเจอในการหาเสียงของพรรคไทยสร้างไทยเขาแวะไป
อืม
เยี่ยมเยียนด้วยนะครับกับคาราวานพรรคไทยสร้างไทยเมื่อวานนี้ที่มีการแห่ไปที่อนุสาวรีย์
ครับ
ชัยสมรภูมิแล้วก็ไปโรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วก็ไปถึงศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปวนรอบพระนครด้วยนะฮะแต่ไปช่วงหนึ่งไปเจอคุณวรัญชัยให้สัมภาษณ์กับคุณฐปณีอศรีชัยนะครับว่า
อืม
เมื่อวานนี้เขายังไม่ตอบเลยนะว่าเขาจะลงเขาบอกว่าเขาจะไม่ลงแล้วอ่าเขาบอกอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปฟังคุณวรัญชัยโชคชนะกันนะฮะซึ่งเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น ที่รักของผู้สื่อข่าวสายการเมืองทุกคนต้องรู้จักคุณวรัญชัยโชคชนะเพราะว่าเจอเขาได้ทุกงานความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับไปฟังเสียงครับ
อืม ครับ
ว่ากทมเหรอคะ
มันก็ต้องแล้วแต่แยมแล้วตอนนี้จะถามผมไม่ได้แล้ว
อ้าวไม่ใช่สิ
ต้องให้
ปีนี้ไม่ลงเหรอ
ต้องให้แยมตัดสินใจให้แล้ว
ไม่ได้คุณณชัยต้องตัดสินใจเองนะมีคนถามว่าคุณณชัยลงหรือเปล่าปีนี้
มีคนถามเยอะเหมือนกัน
ใช่ลงไหม
ทำไมจะต้องถามวรัญชัยไม่มีความสำคัญอะไรเลย ผิดหวังมาตลอด
อ๋อ อ่าก็อะไรงั้นเธอเชียร์ไหนเชียร์ภาคไหน
ก็ แยมเชียร์ใครเอาเท่านั้นแหละ
อ้าวนี่เขาสัมภาษณ์ไม่ได้พูดเล่นๆ
อ๋อตอนนี้ เป็นการเลือกตั้งที่ยิ่งใหญ่มากเพราะอะไรเพราะว่าคู่คู่แข่งมีคุณภาพเยอะไม่เหมือนแต่ก่อน แล้วก็
อ่า
เป็นพวกที่มีชื่อเสียง well known ไม่ใช่ไม่ใช่ no name
อ่าแต่ว่าโนเนน มีโอกาสไหม
ก็คงจะลำบากหน่อยค่าสมัครก็แพงแพง
อ๋อค่าสมัครแพงเลยไม่สมัครนะค่าสมัครแพงไม่สมัครโอเค
จ้าจ้า
นี่ แกบอกว่าค่าสมัครแพงนะครับ
อืม
แต่วันนี้ไปสมัครมาแล้วนะครับ
<chuckles>
คุณวรัญชัยโชคชนะได้หมายเลข
ถูกต้อง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
นะครับ จากทั้งหมด ยี่สิบห้า รายนะฮะ ที่เป็นผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็เป็นอิสระเนาะ คุณณัฐนนท์เนาะ
ถูกต้อง ใช่ ส่วนมากเป็นอิสระครับ
ครับ แล้ววันนี้นะครับก็
แต่นอกจาก ตำแหน่งผู้ว่าคุณทศยังมีการรับสมัครอีกตำแหน่งหนึ่งคือสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
อ่ะ
วันแรกเนี่ยก็ไปได้หลายร้อยคนแล้วสรุปวันนี้นะถึงวินาทีนี้ผ่านไปสองวันมีผู้มาสมัครรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก คนจากทั้ง ห้าสิบ เขตครับ
สองร้อยห้าสิบหกคน
สามร้อยห้าสิบหกคน
สามร้อยห้าสิบหก คนนะฮะ แล้วก็ยังเหลือเวลาอีกตั้ง
ใช่
สาม วันเนาะ จนถึงวันที่สี่เมษายนนะครับ
ต้อง
เราต้องมาดู ยอดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ย
ครับ
ว่าที่ผู้ว่าของเรา ผู้ที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างคึกคักนะฮะ อย่างที่คุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนต้นรายการไป
อืม
คุณอัศวินขวัญเมืองนี่เปิดเวทีปราศัยแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่นะครับ ไปที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ลงไปพูดคุยนะครับ กับพี่น้องประชาชนนะฮะ ชาวศาสนาอิสลามนะครับผม แล้วก็ไปหาเสียงนะครับ ไปพูดคุยนะฮะ มากมายนะครับผม ชูนโยบาย นะฮะ ของคุณอัศวินขวัญเมืองนะ แล้วก็สกกลุ่มรักกรุงเทพด้วยนะครับ ในท้องที่ เรียกว่าวันนี้ลงหาเสียงพื้นที่กรุงเทพตะวันออกนะ คุณอัศวินขวัญเมืองนะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ อีกคนนึงนะฮะ คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นี่ก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับ ที่ แถวจรัญสนิทวงศ์นะครับ ไป ดูเรื่องของ อ่า ชุมชนนะครับ บางพลัด
ใช่
หาการเดินทางเข้าออกซอย แม้รถไฟฟ้าบน แม้ว่ามีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ย แต่ว่าเข้าออกซอยก็ยังลำบากอยู่นะครับ เมื่อเช้านี้คุณ
ซอยแคบเดินทางลำบากนะ เพราะเป็นก็ตรงกับนโยบายของคุณชัชชาติกับคุณทศที่เน้นเรื่องของการพัฒนาเส้นเลือดฝอยในกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ อืม
ก็จะมีชุมชนบ้านยวน ชุมชนมะพร้าวคู่ ชุมชนริมคลองบางบำรุ ชุมชนโค้งมะขามนะครับ เขตบางพลัด
อืม นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องการหาเสียงของคุณชัชชาติเนี่ย เห็นไหมครับว่าเอาไวนิลหาเสียงเนี่ยมาทำเป็นกระเป๋าได้ด้วย
อืม
นี่ที่ถืออยู่นี่นะครับ หรือว่าเมื่อวานนี้ที่ไปปากคลองตลาดคุณณัฐนนท์ไปมาใช่ไหมฮะ มีการเอาแผ่นพับหาเสียงที่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ย
ใช่ครับคุณ
ไปทำเป็นช่อดอกไม้ ไปห่อดอกไม้ได้ด้วย
ใช่ใช่ อันนี้มีภาพไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมนี่เลย นี่ฮะคุณผู้ชม
อ่ะเปิดเลย
อ่า อันนี้เปิดจาก Twitter คุณชัชชาติเนาะ คือเหมือนกับว่าก็ใช้หาเสียงที่ปากคลองตลาด
อา
แล้วก็เขามีการเสวนาเรื่องของการพัฒนาย่านปากคลองตลาดว่าให้เป็นแบบเทศกาลดอกไม้ในกรุงเทพ อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็
อาครับ
ไปรับฟังปัญหาของพี่น้องนะครับ พ่อค้าแม่ขายในย่านปากคลองตลาดเนี่ยคุณผู้ชมก็ กระดาษตรงนี้ครับ คือ อ่า คุณชัชชาติเขาก็ใช้ในการหาเสียงมาตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไป เอ่อ ย่านสีลม ถนนละลาย ไอซอยละลายซับ ช่องนนทรีย์ แล้วก็มาปากคลองเนี่ย ใช้กระดาษใบนี้แทนโปสเตอร์ ซึ่งก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับการแนะนำตัวของคุณชัชชาตินะครับ ว่าเป็นใครมาจากไหน เกิดที่กรุงเทพมีประสบการณ์ยังไง เคยทำอะไรมาก่อน แล้วก็มีแนวนโยบายอะไรต่างๆ อย่างไร และวัสดุที่เขาใช้มันเป็นกระดาษรีไซเคิล ที่เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะคุณทศว่าเอาไปรองนั่งก็ยังมีประโยชน์กว่าทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของคุณชัชชาติ
ใช่ครับ เขาบอกว่าเป็นเป็นกระดาษที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้ซ้ำได้เนาะ คือไม่ได้ออกแบบมาแค่ว่าเป็นโปสเตอร์
ถูกต้อง
แต่ว่าตั้งใจจะให้คนที่รับไปเนี่ยนำไปรีไซเคิลทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคลิปเมื่อสักครู่นี้ คุณชัชชาตินะครับ เป็นกระเป๋านะฮะ ที่ทำมาจากไวนิลหาเสียงเนี่ย ผู้สมัครก็ต้องมีไวนิลใช่ไหมที่เป็นป้ายที่จะตั้ง
ใช่
กับพื้นบ้างแขวนตามบ้านนี่นะฮะ เอามาทำเหมือน เหมือนแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งอะที่เอา เอา วัสดุประมาณนี้มาทำกระเป๋าคาดอกอะไรอย่างเงี้ย มีมูลค่ามากนะฮะ
อืม <chuckles>
นะครับ ก็นี่เป็นการลงพื้นที่
แล้วก็บรรยากาศที่เขตบางพลัดเมื่อเช้าเนาะ
ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าคุณชัชชาติเนี่ย
ก็ต้องติดตามต่อ
คุณชัชชาติเขา เขาเน้นย้ำนะครับ นโยบายเรื่องของการหาเสียงแบบรักเมืองนะครับ ที่เราเล่าให้ฟังว่า เป็นวัสดุ เอ่อ ที่สามารถมาห่ออย่างอื่นได้ มารองนั่งได้ มาเช็ดกระจกได้นะครับ
อืม
แล้วก็การหาเสียงคุณชัชชาติตั้งแต่เมื่อวานที่เปิดตัวเนี่ย ปั่นจักรยานไปที่สมัครนะฮะ แล้วออกจากที่สมัครด้วยรถ อี วี นะครับ
ถูกต้องเป็นรถพลังงานไฟฟ้า
รถ รถยนต์ไฟ
คือคุณชัชชาตินั่งตุ๊กตุ๊ก อี วี แต่ว่าทีมงานเนี่ยก็จะมีจักรยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถแห่ที่ใช้เครื่องเสียงลำโพงก็จะเป็นกระบะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย จะมีความแบบ นะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้า แล้วพอไปถึงอนุเสร็จเนี่ย ก็ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวไปต่อที่ศาลาแดง มีความหลากหลายมากในวิธีการเดินทางตรงนี้ครับ ซึ่งแน่นอนคุณชัชชาติก็พูดว่าขนส่งมวลชนเนี่ยตอนนี้เท่าที่มีอยู่ก็ต้องได้รับการพัฒนาอย่างน้อยที่สุดในเรื่องของค่าโดยสารต้องทำให้ถูกลงเพื่อให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคน ส่วน อี วี เนี่ยเป็นนโยบายหนึ่งที่กรุงเทพมหานครต้องรีบทำ เพราะว่ามันใช้เวลาหลายปีกว่าที่มันจะทำให้เป็นมาตรฐานได้ในการ พฤติกรรมของคนใช้รถในกรุงเทพนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของคุณชัชชาติครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณชัชชาติกันสักครู่หนึ่งครับผม
ค่ะแต่
อย่างคุณเอก็เป็นเพื่อนกันเขาอยู่ในเขตบางพลัดมาก่อนเขาก็พามาเดินครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มีการพยายามถามเรื่องประเด็นเรื่องเป็นการฮั้วกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อไทย
ไม่มีหัวหรอกครับผมว่าเราพูดตรงๆอ่ะผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละแล้วเราก็เดินมาสองปีครึ่งถ้าผมว่าน้องๆที่ทำกับเราอ่ะซึ่งเขาชอบความเป็นอิสระเขาคงอยู่กับเราไม่ได้
อืม
ก็ยืนยันทุกท่านนะครับผมก็พยายามพูดตลอดย้ำตลอดว่าเราเป็นอิสระ แต่เราก็ยังมีเพื่อนมีมีมีมิตรภาพกับคนทุกคนนะไม่ว่าจะพรรคไหนครับ
อืม
ความรู้สึกแตกต่างจากก่อนที่จะจับสลากเบอร์ไหมครับ หรือว่า
ผมว่าประชาชนตื่นตัวเยอะขึ้นนะหมายเมื่อวานสื่อออกกันเยอะไงคนก็จะรู้ว่าเบอร์แปดถามคนก็จะเข้าใจเราแล้วคนจะรู้สึกว่าเออการเลือกตั้งมันใกล้เข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้คนยังถามว่ามาทำไมเลือกอะไรอะไรเงี้ยงั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนลงพื้นที่มากขึ้นนะก็คงจะสนุกครับคึกคักขึ้นครับ
รูปแบบการหาเสียงนี่คือจะจะแตกต่างหรือว่ามีอะไรพิเศษ
คือเราก็คิดมานานนะว่าจะหาเสียงแบบไหนผมก็เลยมีแนวคิดว่าทีมงานอ่ะบอกว่าหาเสียงแบบรักเมือง รักเมืองดีกว่าเพราะว่าเราอาสามาทำงานเมืองอ่ะเพราะมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการดูแลเมืองก่อน นั้นผมว่าแนวคิดง่ายๆเรามีสี่ด้านนะคือเราจะลดน่ะเราพยายามจะลดป้ายหาเสียงลงเพราะเราเชื่อว่าป้ายหาเสียงเนี่ยมันทำมันไม่ได้ทำประโยชน์กับเมืองอ่ะ แล้วผมก็เชื่อว่าคนไม่ได้เลือกเราเพราะเห็นป้ายคนเลือกเราเพราะว่ามีนโยบายเขารู้จักตัวตนเรา งั้นผมว่าเราจะลดป้ายหาเสียงอย่างน้อยไม่ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่กฎหมายอนุญาตเลยอาจจะเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เราพยายามจะใช้ป้ายที่เล็กลงเนี่ยกฎหมายกำหนดกว้างเมตรยี่สิบกว้างปกติที่มันขวางทางเราเอาแค่หกสิบเซนพอให้แบบแปะตามเสาไฟฟ้าได้แล้วบางจุดเราก็สั้นลงด้วยแทนที่จะเป็นสองเมตรสี่สิบอาจจะเหลือแค่แปดสิบเซนเป็นป้ายแบบเล็กๆแล้วก็จะเนี่ยมันลดเรื่องใช้ใช้ป้ายก่อนในที่สองก็คือรีไซเคิลนั้นรูปแบบป้ายหาเสียงแผ่นหาเสียงเราจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นกระดาษธรรมดาเหมือนกระดาษหนังสือพิมพ์ถูกไหมไม่ใช่กระดาษมันอ่ะกระดาษมันที่มันรีไซเคิลไม่ได้ต้องโยนทิ้งถ้าเราแจกใบปลิวเห็นว่าจะหลายครั้งจะโดนโยนทิ้งอ่ะแต่พอเป็นกระดาษอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้ได้บางคนเมื่อวานไปปักคลองเอาไปปูนั่งเลย ก็ยังดีเพราะมันพับเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์มันพับเป็นแผ่นใหญ่ได้ใช่ไหมมันก็แบบออกมาเป็นหน้ากลางได้อ่ะแบบกลางสองหน้าได้ อีกคนนึงเอาไปไปห่อดอกไม้ซึ่งก็เออน่าสนใจดีเนี่ย นะเอาไปห่อดอกไม้ก็สวยดีแล้วบางคนก็ไปรีไซเคิลไม่ใช่กระจกได้งั้นเราพยายามจะรีไซเคิลวัสดุไอ้สามคือเราเอา reuse อ่ะอย่างนี้ป้ายไวนิล รุ่นแรกที่ไม่มีเบอร์นะที่เราไปติดชุมชนเราก็เริ่มเก็บมาบางส่วนพอเก็บมาแล้วก็เอามาตัดมี pattern ตัดเป็นเป็นกระเป๋าเลยอ่ะใช่ไหมก็มีหน้าเรามีอะไรอยู่ซึ่งอันนี้ก็เออแปลกกลายเป็น hot item นะคนอยากได้ผมว่าก็เท่ดี บางอันเนี่ยทำผ้ากันเปื้อนด้วย
อ่า
มีมีกี่ใบครับเนี่ยอาจารย์แบบนี้
ตอนนี้เราเราเก็บมาประมาณห้าสิบป้ายเราตัดอยู่นะที่ตัดอยู่ประมาณห้าสิบป้ายแต่เดี๋ยวอาจจะมีเก็บมากขึ้นเพราะมันเป็นป้ายรุ่นเก่านะครับ
อืม
แล้วอันที่สี่คือเราพยายามใช้รถ อี วี ให้มากรถแห่นะคือรถแห่เนี่ยมันสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สร้างก๊าซเรือนกระจกแล้วก็สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยถ้าเป็นรถรถดีเซลนะนั่นเหมือนเมื่อวานเราใช้รถ อี วี ให้มากที่สุดเพราะว่ามันไม่ไม่สร้างภาระให้เมืองอ่ะแต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าการใช้ อี วี ไม่ง่าย หารถกระบะ อี วี นี่ยากหาจุดเติมไฟยาก
อืม
นั้นพอเราเข้าใจปัญหาผมเชื่อว่าอนาคตกทมก็ต้องดูแลพวกนี้แหละเพราะเราอยากจะสร้างระบบนิเวศของรถ อี วี เพื่อให้อากาศของเมืองดีขึ้นไง
อืม อืม
นั้นสี่ด้านผมเชื่อเป็นแนวคิดการหาเสียงแบบแบบรักเมือง
อืม
นั้นจะเราอาจจะไม่เห็นป้ายของผมเยอะนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราพยายามลดป้ายอ่ะแล้ว
เรื่องประเด็นเรื่อง
ครับผมนี่ก็เป็น คำให้สัมภาษณ์ของคุณชัชชาตินะครับ การหาเสียงแบบรักเมืองมีหลายแบบนะทั้งเรื่องป้ายหาเสียง
อืม
ทั้งเรื่องวัสดุที่ใช้ในโปสเตอร์แผ่นพับ แล้วก็ยืนยันประเด็นทางการเมืองในตอนต้นการสัมภาษณ์ด้วยนะครับเมื่อกี้ที่ได้ยิน
ครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ฮั้วกับพรรคเพื่อไทย เป็นอิสระอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นทีมที่ไม่ได้ต้องการที่จะมีพรรคการเมือง เข้ามาข้องเกี่ยว แต่ว่ามันเป็นมิตรภาพที่บอกว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรอย่างนั้น แต่ว่าต้องยืนยันว่าไม่ได้ฮั้วกับพรรคเพื่อไทย ตอบชัดเจนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ต้องติดตามกันต่อไป
อืม
แต่ว่าอย่างทางพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้ส่งว่าที่หรือว่าที่นั่งตำแหน่งผู้ว่ามา แต่ยังไงก็ส่งสกมา แล้วก็ยังมีแนวนโยบายเรื่องเศรษฐกิจที่
อืม
หลายคนก็จับตามองว่าคล้ายคลึงกันนะกับคุณชัชชาตินะครับ
Bangkok Blink
Bangkok Blink
กรุงเทพมั่งคั่งนะครับ
นะครับ
อืม
โอเคฮะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้ คุณธนนท์มีอะไรจะเสริมไหมครับ
เราพูดถึงพรุ่งนี้ไหม
อ่ะ พรุ่งนี้ละกัน พรุ่งนี้มีคิวหาเสียงกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันนะครับ
โอเค พรุ่ง
วันเสาร์
ใช่ มีจริงๆมีงานที่
อืม
เอ่อ ผู้สมัครต้องไปงานเดียวกัน แต่ว่าเขาจัดให้เป็นคนละเวลาเหมือนกันนะคุณทศ อ่า เรามาเริ่มกันที่ท่านนี้เลยครับ เอ่อ เราพูดถึงคุณชัชชาติไปแล้ว เราพูดถึงคุณชัชชาติต่อในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็ช่วงเช้าเนี่ยคุณชัชชาติจะไปหาเสียงที่ตลาดในกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดประชานิเวศ ตลาดอตก
อืม
เจเจมอ นะครับ แล้วพอเที่ยงเนี่ยจะไปบรรยายพิเศษเรื่องมุมมองขยะกทมสู่เส้นทางการหมุนเวียนเปลี่ยนเมืองที่หอศิลป์ปทุมวันนะครับ จากนั้นจะกลับมาที่ เจเจมอ ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยยาวเลยนะครับ จนถึงตอนเย็นก็จะมาฟรีมาร์เก็ตที่สวนหลวงสแควร์ด้านหลังจุฬานี่เองนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเหมือนเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจ เอ่อ ตลาดค้าปลีกตรงนี้นะฮะของคุณชัชชาตินะครับ
อืม
ทางด้านคุณสุชัชวีเนี่ยก็ไม่ใกล้ไม่ไกล เพราะว่าจะต้องแสดงวิสัยทัศน์ในงานเดียวกันกับคุณชัชชาติแต่เป็นช่วง สี่โมงเย็นนะครับที่หอศิลป์ เพราะฉะนั้นบ่ายโมงคุณชัชวี คุณสุชัชวีนะครับจะเป็นลงพื้นที่สยามสแควร์นะครับ ตรงนี้นี่น่าจะได้กว้างเลยนะครับ ตั้งแต่
อืม
ถนน เอ่อ ฝั่งพญาไทไปถึงอังรีดูนังมันก็สยามสแควร์หมดก็ต้องแล้วแต่นะครับ ว่าทีมงานจะเดินตรงไหนแต่นัดพบกันที่ เอ่อ หน้าหอศิลป์กทม ตัดมาที่คุณวิโรจน์เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าไปที่งานหอศิลป์หรือเปล่าเพราะไม่มีหมายแจ้งมานะครับ แต่ว่าที่แน่ๆไปเขตปทุมวันเหมือนกันพรุ่งนี้ผู้สมัครท่านที่สามนะครับ วิโรจน์ลักขณาดิศรจากพรรคก้าวไกลจะไปศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับ ก็จะเป็นที่คุณหน้าคุณตานะของเด็กจุฬานะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมตรงนี้ที่มีประเด็นอยู่ในเรื่องของการที่จะย้ายที่นะครับที่จุฬาเขาก็สร้างเป็นศาลใหม่อยู่ตรงสวนอุทยานจุฬาร้อยปีนะครับ ตรงนี้ก็คุณวิโรจน์เขาจะไปเพื่อที่จะ ดูว่าจะทำอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนสูงสุดไม่ใช่หมายถึงว่า เขาเนี่ยพูดถึงการพัฒนาที่ได้ผลตอบแทนสูงสุด แต่ไม่สนใจจะอนุรักษ์วิถีชีวิตวัฒนธรรมหรือสถาปัตยกรรมที่มีค่าใดๆไว้เลยเนี่ยนะครับทั้งสามผู้สมัครพรุ่งนี้แน่นอนไปเขตปทุมวันครับคุณทศ
อืม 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 ปทุมวันฮอตมากนะครับพรุ่งนี้นะฮะ แล้วก็
อืม
ยังไงก็เราก็มาติดตามความเคลื่อนไหวของว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทมกันนะครับ แล้วก็เกาะติดสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันอย่างเข้มข้นดุเดือดนะฮะ ในสัปดาห์นี้
เหลือเวลากี่วันนะสำหรับการสมัคร
เหลือเวลาอีกเพียง สาม วันนะครับ
สามวัน
ถ้านับวัน อ่า พรุ่งนี้ด้วยนะฮะก็
สาม สามวัน
อ่า นับ อ่า เหลืออีก สาม วันนะครับ เหลืออีก three
<laughs>
วัน
เออ
three days นะครับ
three days ครับ
ถึงวันที่ สี่ เมษายนนะฮะ ใครที่อยากจะสมัครก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่ดินแดงนะครับ ไม่ใช่ที่ตรง
อืม
เอ่อ เสาชิงช้านะครับ อีกที่หนึ่งที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ที่ดินแดงนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม The Reporter ครับ แล้วก็ติดตามรายการส่องสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทม ถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะกลับมารายงานอย่างนี้คุณผู้ชมได้รับทราบในช่วงเย็นๆค่ำๆของวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับ
อืม
วันนี้ผมทศลิ้มสดใสครับ
ครับและณัฐนนท์เจริญชัยครับ
พวกเราสองคนและทีมงาน The Reporter ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการส่องสนามเลือกตั้งกทมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ